สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมกับทีมงานtdedstarsoccer กันอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับ part นี้เราจะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลกันในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีคู่ระหว่างเวโรนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหมาป่ากรุงโรม AS โรม่าที่สนามมาร์กอันโตนิโอเบนเตกอดี้ในวันจันทร์ที่ 31 ตุลาคมเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาในประเทศไทย สำหรับสถิติการพบกันมา 5 นัดหลัง เวโรนาชนะ 2 AS โรม่าชนะ 2 และเสมอกัน 1 ส่วนด้านสภาพความเคลื่อนไหวก่อนเกมสำหรับเจ้าบ้านเวโรนาทีมรองบ๊วยอันดับ 19 ลงแข่งไปแล้ว 11 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 8 มี 5 คะแนน ภายใต้การนำทัพของกุนซือซันวาตอเล่บอกเคตตี้หลังพาทีมบุกแพ้ซัสซูโอโลไป 2-1 ในเกมลีกนัดล่าสุดทำให้ผลงาน 5 นัดที่ผ่านมาแพ้มารวดทั้ง 5 นัด ส่วนสภาพความพร้อมในเกมนี้ยังหมดสิทธิ์ใช้งานดิเอโก้คอปปอล่า จอร์จด็อก พาเวล ดาวิโดวิด อีวาน อิลิส อัดดิน ฮุสติส ดาโกลาโซวิช และเควิน ลาซันยาที่ยังบาดเจ็บกันอยู่ทั้งหมด ขณะที่แผนการจัดทัพในวันนี้คาดเตรียมมาในระบบ 3-4-2-1 โดยผู้รักษาประตูวางลอเรนโซ มอนติโปลงเฝ้า แนวรับใช้อิกซานฮีน โคไลกุนเทอร์ และเฟเดริโก เชคเคลินีลงทำหน้าที่ และให้มาโก ฟาราโอนี อาเดียงตาเมเซ่ มิเกล เวโรโซ และฟาบิโอ เดปาลีคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลาง และใช้ยายาคันล่อนคอยสร้างสรรค์เกมรุกสนับสนุน 2 กองหน้าซิโมเน่ เวติกกับโตมาอองลีลงยืนควงคู่ลาดตะข่ายในแดนหน้า ส่วนด้านความเคลื่อนไหวทีมเยือนเอสโรมาทีมอันดับ 6 ลงเตะไปแล้ว 11 นัดชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 22 แต้ม ภายใต้การนำทัพของกุนซือโชเซ่ มูรินโญ่หลังพาทีมบุกชนะ SJK เฮลซิงกิไป 2-1 ในเกมยูโรปาลีกนัดล่าสุดทำให้ผลงาน 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 มาสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ยังไม่สามารถใช้งานเซกิเชลิส มาลาดคุมบุลล่า จอร์จิเนโอ ไวดันนุมกับเปาโลดิบาล่าที่ยังบาดเจ็บกันอยู่เดิมทั้งหมด ขณะที่แผนการเล่นในวันนี้คาดมูรินโญ่เตรียมจัดมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูยังคงใช้ลุยปาติซิโอลงเฝ้า 3 แนวรับใช้จันลุนก้ามันชินี่ คริสมอลลิงกับอีบันเยสลงทำหน้าที่ ส่วนนิโคลาซาเลฟสกี้ ไบอันคริสตันเต้ มาดี้กามาล่าและเลโอนาร์โด สปินาโซล่าจะคอยประสานงานร่วมกันในแดนกลาง และใช้ลอเรนโซ เปเลกินีกับนิโคโล ซานิโอโลคอยปั่นเกมลุกสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าเทมมี่อับราฮัมที่จะลงออกล่าสกอร์ในแดนหน้า สำหรับทัศนะก่อนเกมคู่นี้สำหรับเจ้าบ้านเวโรนาผลงานเข้าขั้นย่ำแย่หนักแพ้มาต่อเนื่อง 6 เกมติดต่อกันบ่งบอกได้ถึงความห่วยได้เป็นอย่างดี ขณะที่ทีมเยือนหมาป่ากรุงโรมโรม่าผลงานในเกมลีกแม้เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้นาโปลีมา 1-0 แต่เกมนอกบ้านยังทำผลงานได้ดีชนะมาติดต่อกัน 3 เกมติด ซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วหมาป่ากรุงโรมเหนือกว่าอย่างชัดเจนเนื่องจากฟอร์มของโรม่าดีกว่าแถมขุมกำลังก็เหนือกว่าเยอะเลยราคาเปิดมาให้โรม่าต่อครึ่งลูกฉะนั้นเกมนี้มั่นใจหมาป่ากรุงโรมโรม่าจะเบียดเอาชนะเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอน สำหรับเรทราคาบอลอย่างเป็นทางการโรม่าต่อครึ่งลูกฟันธงโรม่าชนะ 2-1 ความมั่นใจ 90% ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ถ้าผิดพลาดหรือตกหล่นไปต้องขออภัยทุกท่านมาด้วย อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ